ดี
สวัสดีครับ ผมโดนนี่น้องผมดาริน วันนี้เราจะมาชิม เลที่มาจากต่างประเทศแล้วก็พริงโก้
เย้
ทำไมมันมาจากต่างประเทศอ่ะ
มันยังไม่มีเข้ามาขายที่ไทย
อ๋อเหรอ
นั่นก็คือรสทรัฟเฟิลกับ
โอเอ็นฮันนี่ฮันนี่เจลลี่
ฮันนี่มัสตาร์ด
ฮันนี่เจลลี่นะ
อืม
เราจะชิมอันไหนก่อนดี
นี่ อันนี้ค่ะค่ะอันนี้ค่ะ
เราชิมทรัฟเฟิล อันนี้ก่อนเลยดีกว่า อันนี้แกะง่ายสุด
honey mustard คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเป็นน้ำผึ้งอะค่ะ เป็นน้ำผึ้ง
แล้วก็เป็นเลด้วยค่ะ
อ๋อ
พริงเกิล
ลองชิมไหม
อืมอืมไหนลองสิ
ป้าป้าป้ามามากินไหม
กลิ่นมันเป็นยังไงบ้าง
เยี่ย ยังกับมายองเนส
หอมมากเลย
โอ้แต่ดารินชอบกลิ่นนี้เหรอ
เอาไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้ผงมันเข้าจมูก
อ๋อ
โอ้โห
อืม
อร่อย
รสชาติเหมือนมายองเนสเลย
อร่อย
หรอรสมันเป็นยังไงบ้าง
ลองกัดดู
ยังกับมายองเนสเค็มปีเลย
กระเด็นออกจากปาก
อืม
เค็มปี
อืม ก็โอเคนะหอมดีไม่ค่อยเค็ม
ดีเนาะ
อืม
เค็มยังกับมายองเนส
อืม
ดาริน
อร่อยดีนะ
ใจเย็น
เอาปะ
แล้วมัสตาร์ดคืออะไร
ๆจบไป
มัสตาร์ดยังไม่รู้เหมือนกัน
มัสตาร์ด งงทำมาจากอะไร
มัสตาร์ดมันเป็นเครื่องปรุงอย่างหนึ่งเป็นซอสสีเหลืองๆมันจะมีรสออกเปรี้ยวๆเฝื่อนๆเผ็ดๆนิดๆขึ้นจมูกกินแล้วขึ้นจมูกปกติเขาจะกินมัสตาร์ดกับฮอทดอก
แต่นี่มันเปรี้ยว
อืม
อ๋อ
อืม
รู้แล้วมัสตาร์ดสีเหลืองแดงจำนี้
อืม
เขาจะราดมัสตาร์ดกับซอสมะเขือเทศใช่ไหม
หรืออย่างเวลาที่เราไปกินทงคัตสึอะที่ญี่ปุ่นเขาก็จะมีให้บีบมัสตาร์ดจิ้มด้วยนิดนึงอืม
มาชิมทรัฟเฟิลกัน
แต่อันนี้ไม่เผ็ดนะใช่ไหมฮันนี่มัสตาร์ดเนี่ย
ใช่นี่เห็นมันจะแบบ
เหมือนรสชาติเหมือนมายองเนส
เค็มๆ เปรี้ยวๆหน่อย
ออกเปรี้ยวๆนิดๆเค็มๆหน่อยๆ
ก็เหมือน มายองเนสหน่อยหนึ่งนะคะ
แล้วก็ หวานนิดๆใช่ไหมหอมน้ำผึ้ง
มันก็เหมือนมายองเนสหน่อยหนึ่งนะคะ
อืม เหมือนมายองเนสหน่อยนึงใช่ไหมคะ
แต่ได้ค่ะ
ต่อไปมากินทรัฟเฟิล
มันกินหมดเลยค่ะ
ทรัฟเฟิลคืออะไรไหนดูรูปหน่อยสิ
มันจะเป็นเหมือนเป็นเห็ดทรัฟเฟิลเป็นสีดำ
อืม
มาแกะ
ปิดฝา
ถุงใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ก็จริง
อืม
เรา
อ้าวดมกลิ่นก่อนอันดับแรก
กินแล้ว
อุ้ยหอม
ลองดมหน่อย รสชาติเหมือนคัสตาร์ดเลย
เดี๋ยวจะไม่อันนี้นะครับ
กลิ่นใช่ไหม
ไหน อืมได้กลิ่นไหมเนี่ย
ขอดูนะ มาหยิบกินเลย
อืมมีผงดำๆด้วย
มาหยิบ
อืมมีผงทรัฟเฟิลอ้าวเด็กๆลองชิมสิ
มาหยิบได้ไหมอ่ะ มากินปะ
อร่อยมาก
มันเป็นยังไงมั่งอ่ะ
รสชาติมันจะเค็มๆมา
อืม
ลองชิมดู
ฮะ
มาลองชิมดู
คือลัง
ไหนขอ
มา
อุ้ยทำไมของดารินหน้าตาแปลก
บ้าบ้า
ๆอืม
บ้าดูดิ
กลิ่นทรัฟเฟิลมันแบบ
บ้าเห็นไหม
อืม
ไหนไหนไหน
มันอยู่ในปากเลยเนาะ
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
ใช่
อ๋อ
เราขอกินนะ
เป็นไง
มันเป็นเห็ดที่ต้องใช้ตัวอะไรไปหามานะ
อร่อย หมูไปหา
อืม
จริงเหรอใช้หมูหาเห็ดเนี่ยเหรอ
นะฮะ
ให้กี่ดาวคะ
หมดเลยดาว
100เต็ม1ดาว
100เต็มหนึ่งดาว
5 ดาว
ชอบอันไหนมากกว่า
ห้าดาวเหรอดาริน
สองอันเลย
ดารินชอบสองอันเลย
ชอบ ทั้งสองอันเลย
อืม
ก็บวกกันแหละ
อร่อย
ไอ้รู้ผลิตในประเทศอะไร
ประเทศข้างหลังมันจะมีเขียนนะคะเหมือนคนจีน
นี่มาจากประเทศอะไรอ่ะ
สิงคโปร์ Imported distributed in Singapore อ๋อแต่มันก็มีทั้งมาเลเซียด้วยนะฮ่องกงมาเก๊า distributor
อันนี้ภาษาอะไรอ่ะ
อันนี้สงสัยน่าจะเอาเข้ามาจากฮ่องกงหรือเปล่า
นี่ภาษาอะไรเหรอคะ
อร่อยจังเลย
นี่ประเทศอะไรเหรอคะอันเนี้ย
นี่ไง Product of ไต้หวัน
นี่เป็นอันนี้คือ ประเทศอะไรเหรอ
ดู น่าจะประเทศเดียวกันแหละ
อืมอร่อยนะ
ประเทศเดียวกันใช่ไหม
ครับ
มากินเหรอ
อ้าวกินกันต่อ
เย่
เอามานี่แบบ
อืมอร่อย
วางด้วยกัน มาวาง
ตกลงทางนี้จะ ชูนิ้วให้ หรือจะคว่ำนิ้ว
ชูนิ้วให้
สุดยอดไปเลย
ช่วยนะคะ ขออันนั้นมาวางด้วยค่ะ
อืม Pringles Honey Mustard ก็อร่อยนะ รสชาติดี
ก็รถข้างหลังมาตรงนี้เหมือนนะ
ผสมแล้วก็
บายบายลาลา